ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเรียนนำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของนายจ้างลูกจ้าง การที่ลูกจ้างเนี่ยนะครับเอารถเนี่ยมาขับเนี่ยแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยไปชนกับบุคคลภายนอกนะครับนายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดหรือเปล่าก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยเราก็มาดูหลักกฎหมายก่อนว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับผู้ใดจงใจ หรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นอันนี้ก็คือหลักของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับถ้าเป็นในกรณีที่มีเรื่องเกี่ยวกับลูกจ้างไปกระทำละเมิดเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาก็จะวางหลักเอาไว้ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิด ซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นอันนี้ก็เป็นหลักของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับอันนี้เราได้หลักกฎหมายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงในคดีนี้คดีนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ จำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สอง บเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองบเนี่ยก็คือคนขับรถหลักนะครับมีหน้าที่ขับรถยนต์และดูแลรถคันเกิดเหตุยินยอมให้จำเลยที่หนึ่งขับรถยนต์ของจำเลยที่สองไปทำงานโดยลำพังแต่เพียงผู้เดียวนะครับ แล้วจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนนะครับเขาไม่ได้มีหน้าที่ขับรถเลยนะครับได้ขับรถยนต์เนี่ยไปชนโจทก์โดยประมาทเป็นเหตุให้โจทก์บาดเจ็บได้รับอันตราย ถึงกับสาหัสนะครับจำเลยที่หนึ่งขับรถยนต์ไปทำงานให้จำเลยที่สองซึ่งเป็นนายจ้าง แม้เหตุจะเกิดก่อนเวลาทำงานตามปกติของร้านของนายจ้างนะครับจำเลยที่สองเนี่ยก็ถือได้ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ขับรถยนต์ไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองซึ่งเป็นนายจ้างในคดีนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจำเลยที่สองซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยนะครับจึงต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งก็คือคนที่มาขับรถแทนเนี่ยนะครับ ให้รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์นะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นลูกจ้างด้วยเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย รถคันนี้ครับนายจ้างเนี่ยเขามอบหมายรถเนี่ยให้กับบอนะครับบอเนี่ยมีหน้าที่ขับรถแต่บังเอิญเนี่ยบอเนี่ยอาจจะด้วยความที่ว่าอ่ะไหว้วานเพื่อนนะครับนายจ้างเนี่ยนะครับก็จะเจอปัญหาในลักษณะที่เด็กท้ายรถเนี่ยมาขับรถให้เขาก็อยากจะฝึกนะครับแต่ในการฝึกของเขาเนี่ยซึ่งบางครั้งนะครับเขายังไม่มีใบอนุญาตขับขี่เนี่ยหรือว่าเขายังขับรถยังไม่คล่องเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปเกิดอุบัติเหตุได้ทนายอ้อนะครับก็อยากจะนำเรียนนะครับอยากให้นายจ้างเนี่ยเข้มงวดกวดขันนะครับก็คือว่าอยากให้อบรมลูกจ้างเพราะว่าถ้าเกิดเหตุชนกันมาเนี่ยนายจ้างเนี่ยเสียเงินเสียทองนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงในคดีนี้ต่อกันนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยก็คือผู้เสียหายนะครับที่ถูกรถชนเนี่ยนะครับเขาก็มาฟ้องจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับของจำเลยที่สองเนี่ยเขาฟ้องว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ขับรถของจำเลยที่สองเพื่อกิจการตามคำสั่งของจำเลยที่สองนะครับ ไปตามถนนด้วยความประมาทคึกคะนองและเร็วสูงพุ่งเข้าชนโจทก์ซึ่งกำลังเดินอยู่บนทางเท้าบริเวณที่เกิดเหตุนะครับเป็นเหตุให้โจทก์เนี่ยได้รับอันตรายสาหัสต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับคิดค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยหกหมื่นบาทหลังจากนั้นนะครับก็คือโจทก์เนี่ยต้องไปตรวจรักษาบาดแผลและทำกายภาพบำบัดทุกๆสองสัปดาห์นะครับตามคำสั่งของแพทย์ เสียค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลค่ายาในส่วนเนี่ยอีก สองหมื่น บาทนะครับโจทก์เนี่ยเขาเนี่ยได้รับความเจ็บปวดและทนทุกข์ทรมานเนี่ยจากบาดแผลเนี่ยซึ่งแผลเนี่ยมีอยู่ทั่วร่างกายเลยนะครับแล้วก็ ตัวผู้เสียหายในคดีเนี่ยครับซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยใบหน้าต้องเสียโฉมติดตัวตลอดไป เขาเนี่ยฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับคิดค่าเสียหายจำนวนเนี่ยอีกหนึ่งแสนนะครับแล้วก็ตัวผู้เสียหายนะครับซึ่งเป็นโจทก์ในคดีเนี่ยเขาก็แจ้งกับศาลว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะประกอบกรณียกิจต่างๆได้ตามปกตินะครับต้องนอนพักรักษาตัวเนี่ยเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับแล้วก็ในระหว่างนี้ครับโจทก์เนี่ยได้จ้างบุคคลอื่นเนี่ยมาทำงานบ้านแทนและช่วยเหลือดูแลโจทก์นะครับก็คือเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลยเขาต้องไปจ้างคนอื่นนะครับมาดูแลเนี่ยเดือนละ สองพัน นะครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเป็นเงินจำนวน สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่โจทก์เนี่ยเขาก็ขอคิดค่าเสียหายในส่วนเนี่ยเพียงแค่ สองหมื่น รวมเป็นค่าเสียหายทั้งหมดนะครับจำนวนนะครับ สองแสน บาทจำเลยที่สองนะครับในฐานะเจ้าของรถยนต์และเป็นนายจ้างของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยต้องร่วมรับผิดชำระหนี้จำนวนดังกล่าวแก่โจทก์นะครับด้วยขอให้บังคับจำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระเงินจำนวน สองแสน บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันฟ้องเนี่ยจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับอันนี้คือโจทก์เขายื่นฟ้องมานะครับผู้เสียหายเนี่ยเขายื่นฟ้องทั้งตัวลูกจ้างและก็ตัวนายจ้างเลยทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย จำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างเนี่ยก็ขาดนัดยื่นคำให้การนะครับส่วนจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยนะครับเขาก็ยื่นคำให้การต่อสู้ว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับไม่ได้เป็นผู้กระทำละเมิดต่อโจทก์ตามฟ้องนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างของจำเลยที่สองจำเลยที่หนึ่งเนี่ยครับนำรถยนต์ของจำเลยที่สองเนี่ยไปขับโดยพลการ จำเลยที่สองไม่ได้อนุญาตหรือใช้จ้างวานเพื่อกิจการการงานของจำเลยที่สองจำเลยที่สองเนี่ยก็คือนายจ้างเนี่ยเขาก็ต่อสู้มาเลยนะครับแล้วเขาก็ขอต่อสู้ว่าขอให้ศาลเนี่ย ได้โปรดยกฟ้องคดีนี้นะครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านก็พิพากษานะครับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระเงินเนี่ยนะครับให้กับผู้เสียหายเนี่ยก็คือโจทก์ในคดีนี้นะครับจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบหก บาทนะครับพร้อมด้วยอัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีจากต้นเงินดังกล่าวนับจากถัดวันฟ้องเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จสิ้นนะครับทีนี้พอศาลเนี่ยท่านพิพากษามาใช่ไหมครับศาลชั้นต้นเนี่ยก็คือให้จำเลยทั้งสองเนี่ยคือลูกจ้างด้วยแล้วก็นายจ้างด้วยร่วมกันชำระเงินเนี่ยนะครับจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยที่สองเนี่ยก็ยื่นอุทธรณ์เลยศาลอุทธรณ์ภาคสองนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชดใช้ค่าจ้างบุคคลอื่นมาช่วยทำงานบ้านเป็นเงินอีก สองหมื่น บาทนะครับจากเดิมเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาให้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าบาทใช่ไหมครับศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาเนี่ยให้เพิ่มไปอีก สองหมื่น นะครับค่าที่ตัวผู้เสียหายเนี่ยเขาต้องไปว่าจ้างคนอื่นเนี่ยที่มาดูแลนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเห็นด้วยกับศาลชั้นต้นทุกประการนะครับจำเลยที่สองนะครับก็ฎีกาโดยผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีในศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับก็รับรองว่ามีเหตุสมควรที่จะฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้นะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สอง นายบุญศรีเนี่ยนะครับยินยอมให้จำเลยที่หนึ่งขับรถยนต์ของจำเลยที่สองไปทำงานโดยลำพังแต่ผู้เดียวแล้วจำเลยที่หนึ่งได้ขับรถยนต์ไปชนโจทก์โดยประมาทเป็นเหตุให้โจทก์บาดเจ็บได้รับอันตรายสาหัสจำเลยที่หนึ่งขับรถยนต์ไปทำงานให้จำเลยที่สองซึ่งเป็นนายจ้างแม้เหตุจะเกิดก่อนเวลา ถึงเวลาทำงานตามปกติของร้านจำเลยที่สองก็ถือได้ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ขับรถยนต์ไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองแล้ว จำเลยที่สองเนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์ฎีกาของจำเลยที่สองฟังไม่ขึ้นเนี่ยครับก็อย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยลูกจ้างเนี่ยก็ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเขาก็เป็นลูกจ้างของอ่าบริษัทห้างร้านของนายจ้างรายนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวลูกจ้างหลักเนี่ยนายบุญศรีเนี่ยนะครับก็คือคนขับรถหลักเนี่ย มีหน้าที่ขับรถแต่ดันนะครับเอารถเนี่ยไปให้เพื่อนเนี่ยซึ่งไม่ได้มีหน้าที่ขับรถเลย มอบกุญแจให้นะครับก็ฎีกาต่างๆนะครับหลายๆคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยที่ทนายอ้อเคยมานำเรียนนะครับศาลเนี่ยท่านจะพิพากษาเลยว่านายจ้างเขาต้องร่วมรับผิดนะครับอยากจะ ให้นายจ้างนะครับว่ากวดขันนะครับต้องวางระเบียบไว้เลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะมาขับรถได้เนี่ยบางครั้งนะครับเขาขับรถไม่เป็นเนี่ยเขาติดรถไปกับหรือว่าอาจจะเป็น เด็กท้ายรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเมื่อเกิดว่าเขาจะฝึกเขาจะหัดเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องให้เขาไปเรียนอบรมหรือว่าไปสอบใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเพื่อให้มันถูกต้อง หลายๆคดีนะครับก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเมื่อเกิดว่านายจ้างเนี่ยไม่วางกฎไม่วางระเบียบหรือว่าไม่ใส่ใจบางครั้งนะครับก็ มันจะสร้างความสูญเสียมาเนี่ยอาจจะ เสียหายเนี่ยทำให้เพื่อนมนุษย์หรือว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับอาจจะต้องสูญเสียถึงกับชีวิตเลยถ้าสมมุติเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสนใจเนี่ยอยากจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกานะครับในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหกหนึ่งทับสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นสาระความรู้มีประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าส่งหัวใจดวงเล็กๆกันนะครับกดติดตามเรานะครับเพื่อที่วันหน้าเผื่อ เรามีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับหรือว่ามีหลักกฎหมายดีๆเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง นะครับก็สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับถูกรถชนเนี่ยมีปัญหานะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครเนี่ยก็ ลองโทรมานะครับลองโทรมาหรือว่าจะติดต่อเราเนี่ยกับทางช่องทางต่างๆเนี่ยนะครับก็ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ว่าถ้าท่านถูกรถชนและท่านเป็นฝ่ายถูกเนี่ยท่านก็จะได้ รู้สิทธิ์นะครับว่าท่านเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับส่วนคนที่ขับรถเนี่ยแล้วไปชนเขาอะนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ ยินดีนะครับเราก็ให้คำแนะนำนะครับก็อยากให้คนที่ขับรถเนี่ยแล้วไปชนเขาเนี่ยก็อยากให้เขารีบไป ช่วยเหลือเยียวยากับคนที่เราเนี่ยขับรถไปชนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเรา เราต้องใส่ใจนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราประมาทเราไปชนเขา เราต้องรีบเยียวยาเขาเลยนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งคนที่ถูกรถชนเองก็ดีหรือขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับฝากนำเรียนนะครับถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับอยากให้เคารพกฎหมายกฎจราจรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยเราก็อย่าหัวร้อนอย่าไปอารมณ์เสียนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในบางครั้งเนี่ย บางคนเขาอาจจะมาปาดหน้าเราหรือว่าอาจจะ ทำไม่ถูกใจเราเนี่ยบางครั้งบางคนเขาอาจจะมีธุระเร่งด่วนนะครับเราก็ให้อภัยให้อภัยเขาเรื่องมันก็จะไม่เกิดบางคนเขาอยากจะเห็นว่าเราขับรถช้าเขาอยากจะไปก่อนเราก็แอบซ้ายให้เขาไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้เห็นใจแล้วก็มีน้ำใจให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเรา ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ขออนุญาตเนี่ยจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ